สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้ก็คุณยายๆนะคะ ได้กล้วยจากช่องพลายวันชัยนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จากแดนไกลนะคะ ท่านเมตตานะคะ ครอบครัวของคุณยายน้ำผึ้ง family นะคะ กล้วยนะคะ ก็กำลังสุกนะคะ มาเมื่อวานยังไม่สุกนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ลงคลิปให้คุณแม่นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จากแดนไกลนะคะ แล้วก็ช่องพลายวันชัยนะคะ ที่เมตตานะคะ ครอบครัวห้าเชือกนะคะ กล้วยกำลังสุกนะคะ คุณแม่จ๋าขอบพระคุณคุณแม่จากแดนไกลมากๆนะคะ ก็กราบขอบพระคุณช่องพลายวันชัยด้วยนะคะ ที่เมตตาเป็นสะพานบุญนะคะ คุณยายสายทองนะคะอายุหกสิบปีนะคะค่ะกราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ
มาแล้วมา
ก็ขอให้คุณแม่จากแดนไกลนะคะ
ถอยดูถอย
มีแต่สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ถอย
ครอบครัวห้าเชือกนะคะ ก็จะมีคุณยายสี่เชือกนะคะ เชือกนี้ก็จะเป็นคุณยายสายทองนะคะ อายุหกสิบปีนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นคุณยายพุ่มพวงนะคะ ตาเขาเสียข้างหนึ่งนะคะ อายุสี่สิบห้าปีนะคะ ครอบครัวห้าเชือกนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จากแดนไกลนะคะ ที่เมตตามอบกล้วยให้คุณยายๆนะคะ กล้วยหวานๆได้ทานนะคะ
มาแล้วมามาแล้ว
คุณยายจินตลานะคะ อายุห้าสิบห้าปีนะคะ ทางโน้นก็จะเป็นน้องปุ๋ยนะคะ น้องปุ๋ยกับคุณยายน้ำผึ้งนะคะ คุณยายน้ำผึ้งอยู่ฝั่งโน้นนะคะ
คุยกันตรงไป
กราบขอบพระคุณคุณแม่ เอฟ ซี จากแดนไกลนะคะ ก็ขอให้ท่านและครอบครัวนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ค่ะ น้องปุ๋ยอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ
ขอบคุณครับลูกเสียงดังฟังชัด
ขอบคุณคุณแม่จากแดนไกลนะคะ
คุณแม่ครับขอบคุณครับสาวบัวค่ะดังๆครับขอบคุณครับอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ น้องปุ๋ยก็อย่านอนอยู่ข้างนอกตรงนี้นะคะ เพราะว่าโรงช้างก็เข้าไม่ได้นะคะ ครบห้าเชือกนะคะ ให้คุณยายๆได้นอนนะคะ น้องปุ๋ยก็นอนตรงนี้นะคะ ตอนกลางวันก็เอามาอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็มีร่มให้อยู่นะคะ ค่ะ ทางนู้นก็จะเป็นคุณยายน้ำผึ้งนะคะ ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่และ ช่องพลายวันชัยด้วยนะคะ ที่เมตตาเป็นสะพานบุญให้นะคะ กับครอบครัวของคุณยายน้ำผึ้ง family นะคะ
แล้ว
เชือกนี้ก็จะเป็นคุณยายน้ำผึ้งนะคะ อายุห้าสิบปีนะคะ เป็นครอบครัวห้าเชือกนะคะ ก็มีช้างชราสี่เชือกนะคะ ฟังนะเนื้อหมอหมอ
ขอบคุณมากครับ
กราบขอบพระคุณนะคะขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณมากเลยนะครับผม
กราบขอบพระคุณคุณแม่จากแดนไกลนะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะ และครอบครัวนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอ
ครับขอบคุณอีกครั้งครับผม
ก็ขอให้คุณแม่นะคะ จากแดนไกลนะคะ มีแต่ ความสุขความเจริญนะคะ ครอบครัวก็ขอให้มีแต่ความสุขมากๆนะคะ กราบขอบพระคุณช่องพลายวันชัยด้วยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวห้าเชือกนะคะเป็น
คุณหลายเจ้านายเด้อ
เป็นสะพานบุญให้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จากแดนไกลนะคะ ค่ะคุณยายน้ำผึ้งนะคะ อยู่นอนอยู่ตรงนี้นะคะฝนไม่ตกก็จะเอานอนข้างนอกนะคะ ค่ะ ได้ทานครบทุกเชือกแล้วนะคะ ครอบครัวห้าเชือกนะคะค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่จากแดนไกลนะคะ แล้วก็ช่องพลายวันชัยนะคะค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ